ไหนเต้นได้แบบว่าถูกใจเซนเซละกัน ถูกใจสุภาพรเซนเซอภิชรีเซนเซวัฒนาเซนเซโอโตโมะเซนเซ กลุ่มนั้นจะได้ไปเลย5คะแนน5คะแนนนะจ๊ะ5คะแนน เพราะฉะนั้น พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมยังนักเต้นพร้อมไหม พร้อมเสมอเอาเลยแล้วกันนะอีซี นี่ตั้ง โอ้ โอ้โหพี่โมแบบเต้นลืมตายกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อกี้ใครชนน้องม.4 ล้มกระเด็นมานี่เลย สีฟ้าก็เลยทำร้ายร่างกายเพื่อนอย่างนี้ เดี๋ยวพี่จะให้เซนเซเลือกว่าใครจะเป็นคนที่สุดยอดที่สุดในทีมเต้นนี้นะคะเริ่มที่วัฒนาเซนเซก่อนเลยนะคะ น้องไม้สีเหลือง1คะแนนแล้วนะ
เอาน้องต้าสีเขียว
ต่อไปเป็นน้องเซนเซนะคะ สีเขียวตอนนี้2คะแนนแล้วนะคนอื่นยัง1คะแนนอยู่นะ ทีนี้ มาตัดสินกันที่โอโตโมะเซนเซแล้วว่าสีเขียวจะชนะไปหรือว่าอย่างไร คนที่ได้1คะแนนกับไม่ได้1คะแนนอ่ะช่วยกลับเข้ามาเถอะกลับเข้ามาเต็มที่แล้วแต่ก็ได้แค่นี้แหละนะคะ เพราะฉะนั้นสีเขียวกับสีฟ้าได้ไปสีละ5คะแนน
กินวิบากค่ายญี่ปุ่นนะคะ ด่านแรกนะคะเป็นกล้วย ด่านที่สองรู้สึกจะเป็นขนมปังซาลาเปา อ๋อยัดเข้าไปยัด
ตอนนี้
สีแดงมาแล้วนะคะ ด่านนี้เป็นสตรอเบอรี่อุ้ยอยากกินอ่ะ
อ้าวเร็วเร็วโอ้ชมพู่อร่อยไหมสตรอเบอรี่ฝรั่งเนี่ยฝรั่งสตรอเบอรี่ ทำไมตรงนี้นานจัง
เฮ้ยจานใช่เดี๋ยวเขาเป็นพิธีกรให้ ตอนนี้นะคะอยู่ด่านกินวิบาก นี่เป็นสตรอเบอรี่กับฝรั่ง กินกัน
มันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เร็ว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 เดี๋ยวช่วยกินแล้ว อยากกินอ่ะ เร็ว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  เร็วรีบมาเร็วเร็วเร็ว ด่านนี้นะคะ ด่านที่สี่นะคะขอเรียกว่า
อะไรอ่ะ
มันคือด่านสมูทตี้มรณะ
อร่อยอร่อยอร่อย
มีน้ำปลาแล้วมีคอนเน่ อร่อยแล้วค่ะขายไม่ได้อะขายไม่ได้บอกเลย อร่อยเฮ้ยน้ำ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 เอาน้ำ น้ำ น้องรู้หรือไม่ในนี้มีอะไรบ้าง มีกล้วย มีน้ำปลาและมีคอนเน่อร่อยมากและได้ประโยชน์นะจ๊ะไปเลย ไปเลย ตอนนี้ อันนี้เขาเรียกว่าสมูทตี้สุขภาพ
เขาเรียกว่าเดี๋ยวขอพูดสมูทตี้คอนเน่เป็นหน้าน้ำปลาออนน้ำมาเธอพี่ค่ะเย้
ค่ะ
ถ่าย กลืนอึ๊บเลยมึง
อ๊บอ๊บอ๊บ
เข้าไปเลยมึง
ด่านนี้เป็นด่านไข่ต้ม อร่อยค่ะ
ชนะแล้วนะสีชมพูกับสีเหลืองวิ่งเอาคำศัพท์แล้วน้องกินหมดแล้วอ่ะ
พอกินทุกอย่างเสร็จก็ จะเป็นคำศัพท์ นะคะ ถ่ายเบี้ยวไปหน่อย เดี๋ยวต่อ ตอนนี้เราก็ต้องรอลุ้นว่ากลุ่มไหนจะกินเสร็จนะคะ โอ้ยเมื่อย เจน ช่วยถือหน่อยเจน เอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็ว
เร็ว เร็ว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 
กลุ่มไหนยังไม่หมดมั้ง
อะไรเนี่ย
พี่ตาตาก็หิวนะเนี่ย ไปเอาคำศัพท์แล้วคำศัพท์แล้วกลุ่มนั้นคำศัพท์แล้วกลุ่มนั้นคำศัพท์แล้วไปเร็วเร็วอันเดียว กลุ่มสีฟ้าได้คำศัพท์ไปแล้วนะคะณจุดนี้
ยำไข่เหรอยำไข่
น้องกำลังชุลมุนไข่นะ
สุดท้ายกลับไปกลับไป และแล้วการกินวิบากก็ อาจจะมีอะไรวะเนี่ยกินโคลานกินโคลาน
ไม่ได้
อร่อยเลย
ทีเดียว น้ำไหม น้ำปะ
กินน้ำมั้ง
กินน้ำได้นะคะ ขอให้ท่านอร่อยกับกล้วยและไข่
แล้วก็วิ่งไปแอวสุดยอดจริง
จบแล้ว
ๆเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ไปถ่ายหมากินวิบากก่อนหมากินวิบาก
กินวิบากหมากินวิบากค่ะหมากินวิบาก น่ารัก
โอเคได้เลิกจบแล้วบ๊ายบาย
เก็บป๊อกกี้นะคะ
โซแล้ว โอ้ ใครร่วมโดนคะแนนให้ปรับแพ้เลยนะครับ ได้แล้ว
กลุ่มนี้ทำมาดีมาก เฮ้ยหนังดัง เอาเร็วเร็วเร็ว อีกนิดเดียวก็ถึงจะเฮ้ยอย่าทำหนังยางตกนะ หนังยางตกทำไง
กลุ่มสุดท้าย
สุดท้ายอ่ะ
อ้าวทำไมมันเรียงกันเลยเป็นแดงเนี่ย
โกงมันมากเลย เอ้หมดแล้ว สีแดงที่โหลนะคะ
โอ้โห ดูรอบข้างด้วยเดี๋ยวเขานั่งกันหมดแล้ว ว้าว